สวัสดีครับทุกคนก็สวัสดีเข้าสู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V2 นะครับก็วันนี้เรามาวิ่งกับเกม Bus Simulator Ultimate นะครับผมก็วิ่งกันอยู่ที่พัทลุงนครศรีภูเก็ตวิ่งกันโซนภาคใต้นะครับวันนี้ก็รอทีมงานเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปกันกี่คันอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ตอนนี้เข้ามาแล้ว5คนนะครับห้องที่ผมสร้างก็คือห้องแบบเปิดเลยไม่ใช่เฉพาะเพื่อนนะครับไม่ได้ล็อกก็วันนี้ จะเป็นยังไง จะทุลักทุเลยังไง จะมีอะไรมีคอนเทนต์ยังไงบ้าง มารอชมกันได้เลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับผมเพิ่มกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้14คนก็เต็มห้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็มาดูกันนะครับวิ่งชนภาคใต้วันนี้ พัทลุงนครศรีภูเก็ตระยะทางก็อยู่ที่365กิโลเมตรโดยรวม นะครับ มาแล้ว
Let's get started. Drive safe.
โอเค ตอนนี้เกมก็บั๊กอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดไฟฟ้าเปิดหน้าจอเปิดแอร์เปิดห้องน้ำเปิดไฟให้ลูกค้าก่อน เปิดกระจกให้เราเห็นด้วย เดี๋ยว ก็ จากพัทลุงไปนครศรีก็ไม่ไกลครับ 124 กิโล
Let's get started. Drive safe.
นี่ไง ยังไม่ทันออกเลยชนไปแล้วหนึ่งที วันนี้แอดมินกันนะครับเป็นคนนำขบวนนะครับเดี๋ยวผมปิดท้ายให้นะครับ4คันนะครับสำหรับทีมงานของเรานะ คนอื่นก็ไปกันแล้ว โอ้รถ MPV เยอะมากเลย ไม่จนนะไม่จนนะ ไม่จนนะแต่สิงไปแล้วอ่ะ เอาไงเอาไง ยังไงครับคันหน้ายังไง คันหน้าจอดเราไปก่อนนะครับ เป็นมุมกล้องมุมมงคลบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงครับคันนี้ยังไง จู่ๆก็จอดฮะ ไม่เป็นไรขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับเอ็ดมินกันไปด้านหน้าแล้ว พอเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ช่วยกดไลค์หน่อยครับอยากได้20ไลค์จะถึงเปล่า ติดตามให้ครบ 1,000 ซับไปด้วยกันนะครับ นี่ชนไปหนึ่งที โอ้ย โอ้ยเบียดครับเอลเมนกันเบียดฮะ ตรงนี้ต้องใจเย็นครับผม น่าไม่ใจเย็นนะ เอาเรื่องครับผม ยังไงครับ เวะหรือเปล่า อย่าเพิ่งเวะก็ได้ไปด้านหน้าเลย เพิ่งออกมาอีก เจ้100 กว่ากิโลเหลือ77 กิโลแล้วไม่นานแล้ว
Dear passengers, catering will be provided shortly.
ให้อาหารผู้โดยสารสักนิด แล้วกันนะครับก็ต้นทางของเรา
Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
ลูกทัวร์ ต้องอิ่มสบายครับ โอ้ยลบไป15%แล้วรถ แอดมินการเลี้ยวเข้านี่นะครับ รถก็เริ่มสกปรกเดี๋ยวต้องล้างซะหน่อยแล้ว นี่ครับรถอยู่เยอะเลย มีทัวร์จากที่เข้ามาร่วมสนุกกันในห้องนะครับ ลูกทัวร์ของเรายังไม่อิ่มนะเดี๋ยวเราจอดให้เขากินกันอีกนิดนึง ให้คนอื่นไปกันก่อนให้คนอื่นไปกันก่อน เกิดเราอยู่ด้านหน้าแอดมินกันปาเรียบร้อยครับ โอเคเดี๋ยวถอยให้เขาก่อน จนเรียบร้อย แอดมินขโมยไปอีกแล้ว จอดไหนวะเนี่ยทีนี้ เราจอดด้านหน้านู้นทางคันนู้นอย่าเพิ่งออกนะครับตอนนั้นนะ ออกปั๊บที่ผมหายเลยนะบอกเลย อย่าเพิ่งออก โอเค
Dear passengers, our driver announced a 30-minute break.
ตอนนี้ก็ ให้คนลง ไป
Please your seats at the end of your break.
ทานข้าวทานอาหารอะไรแบบนี้ นี่ครับวันนี้ก็ วิ่งกันยาวๆกดสกิปด้วยลืมกด เดินไปเป็นขบวนนะครับคนลูกทัวร์ skin ที่สร้างเองนะครับ skin นี้สวยไหม รถก็เป็นรุ่นสแกนเนียฮะ มาคนขึ้นหมดแล้วปิดประตูครับ ตรวจสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะออกเดินทางนะครับ ว่าลืมไว้ที่ร้านอาหารหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้เราก็รอแอดมินกันนะครับ ออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปก่อนดี เราไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าก่อนเขาจะถอยมาเสร็จเราก็น่าจะถอยเสร็จแล้ว นี่ โอเคเข้ามาแล้ว ยังไงฮะยังไงฮะ เดี๋ยวเราก็ไปล้างรถกันหน่อยเมื่อกี้รถเริ่มเลอะแล้ว เริ่มมีฝุ่นอะไรเกาะแล้ว ยังไม่ตรงฮะต้องถอยมาใหม่ จอด ล้างรถกันซะหน่อยถ้าถ่ายรูปนะครับเป็นคาถาเรียกฝนนะแต่สภาพอากาศก็เลือกเคลียร์ไปแล้วตอนที่สร้างห้อง โอเคครับไปจอดรถด้านหน้าครับผม ไปเลย จะรอเพื่อนล้างรถก่อน ก็เหลือระยะทางจากพัทลุงมานครศรีก็อีก 43 กิโลนะครับไม่ไกลแล้ว เข้ามาก็จะถึงตัวเมืองแล้ว มาต่อครับมาต่อ ฝนตกเลยทีนี้หิมะตกเลยฮะ เหลือระยะทางอีก 52 กิโลแล้ว เสียน้ำมันดีไหม แต่ถึงคนหิวข้าวนะผู้โดยสารหิวข้าวเราต้องจอดเว็บพักให้เขาหน่อย มันเป็นการบริการลูกค้าไง เปิดเอไปเลย เดี๋ยวเราจะแวะที่นี่ก่อนนะครับให้ลูกค้ากิน ข้าวกินอะไรก่อน เลย
Dear passengers, our driver announced a 30-minute break.
เชิญครับคุณ ลูกค้าครับ เชิญไปกินข้าวกัน
Place your seats at the end of your break.
ให้สะดวก เฮ้ยมีที่ล้างรถด้วย ล้างรถหน่อย มันเป็นออฟไลน์แล้วไงเมื่อกี้หลุด เมื่อกี้แบบว่ายังไงอะผมหลุดจากอันนั้น มาลูกค้าก็ขึ้นกันครบแล้ว ถอยรถฮะ มึงไม่ปิดประตูเลยออกแล้ว บ้าบอบ้าบอ เสียน้ำมันหน่อยปั๊มหน้า เติมน้ำมันหน่อยแล้วกัน ไปกันต่อน้ำมันเต็มถังแล้ว ไม่ต้องล้างแล้วเมื่อกี้ล้างมาแล้ว นะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับ29 กิโลแล้วออกจากปั๊มก็
Exit right.
อันนี้บักเลยว้าย ดิฟดิฟเป็นไรเป็นไรยังอยู่ อีกรถไป ไปครับไปครับ มาแล้ว
Dear passengers, catering will be provided shortly.
ขอการลูกค้าอีกทีนะ
Please move your seats up and set up your tray tables.
ขึ้นมา นิดนึง
Enjoy your meal.
อยู่ด้านหน้าแล้วครับเป้าหมายของเราสถานีภูเก็ตนะครับ เหลือเชื่อ ภูเก็ตไม่มีด่าน
You have reached your destination.
เตรียมตัวนะครับผมผู้โดยสารทุกท่านนะครับสถานีของท่านอยู่ด้านหน้านะครับผมก็เตรียมสัมภาระของท่านตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากรถนะครับเผื่อมีอะไรที่หายไปจะได้ ดูว่าอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ท่านได้ตรวจสอบว่าไม่ได้ลืมอยู่ที่ร้านตามร้านที่เราจอดไว้นะฮะ นี่เป็นสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่ คนขับก็จะไม่จอดให้กับผู้โดยสารลง ในแต่ละที่แต่ละที่ง่ายๆเพราะว่าเหมือนกับของหายของอะไรแบบนี้จะเอายาก นะครับผม โอเคเรามาถึงแล้ว สถานีบขส.ภูเก็ตนะครับ พาลงเกาะกันเลยทีเดียวเชียว เป้าหมายที่จอดอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขอบคุณท่านนะครับที่เข้ามารับชมและกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับที่เป็นอย่างยิ่งเลยกดติดตามหน่อยช่อง MPN Gamer V2 เนี่ยกดให้หน่อยนะครับ ได้มากี่ดาวเนาะ4 ดาว โอเคได้ทั้งหมดมา 3,600 <laughs> ไม่คุ้มเลย ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับช่อง MPN Gamer V2 วันนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีและบ๊ายบายสวัสดีครับ